ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด หก กับ สอง ฟัน สอง เจาะ เก้าหก เก้าสอง หกสอง ชุด สาม ตัว เก้าหกสอง แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน แปด เจาะ ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปด ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดแปด แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูด ห้า กับ แปด ฟัน แปด เจาะ หกห้า หกแปด ห้าแปด ชุด สาม ตัว หกห้าแปด แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูด หก กับ เจ็ด ฟัน เจ็ด เจาะ แปดเจ็ด แปดหก เจ็ดหก ชุด สาม ตัว แปดเจ็ดหก แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน แปด เจาะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดแปด ชุด สาม ตัว หนึ่งเจ็ดแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ